ขึ้นนอนกับแม่มาทำไมอ้าซ่างั้นน่ะ เพลียเหรอเหนื่อยเหรอกลับมาจากบ้านแม่อ้อยเหนื่อยเหรอ เร็วๆขึ้นมากับแม่คนที่นอนเร็ว
ไม่นอนกับแม่
รักป้าก่อนปะรักป้าก่อนปะรักป้าทำไงอ่ะรักป้าทำไงเร็วๆรักป้าก่อนไปรักป้าก่อน เร็วๆเร็วๆเร็วๆรักป้าก่อน
รักป้า
รักป้าทำไง รักป้าทำไง อ่ะรักป้าก่อนรักป้าก่อน
รักป้าก่อน
เร็วๆรักป้าก่อน
รักป้าก่อนรักป้าก่อนรักป้าก่อน
รักป้าทำไง
ป้าก่อน รักป้าสิ
อ่ะรักป้าก่อนให้แม่สอนอ่ะ อ่ะรักป้าก่อนโอ้ยไม่รักอ่ะ อ่ะมานอนกันมานอนข้างๆมา ป้ากินขนมเยอะแล้วไม่ต้องอ้อนขอแล้ววันนี้เยอะมาก วันนี้กินขนมแม่อ้อยเยอะมากเร็วมานอนมา
ปึ๊กปึ๊กอย่างนั้น
เหนื่อยมาเร็วๆมาหาแม่มา
ไป
มานอนมานอนด้วยกันมา
ไป
เร็วๆเร็วๆเร็ว
หาแม่ก่อน
มาแทงตึ้งนี่มาแทงตึ้งมานี่ โอ้ยเก่งเก่งโอ้ยเก่ง อะไร ตลกแล้วไม่มีเยอะแล้วเยอะแล้ววันนี้กินเยอะแล้ว พอแล้วลูก ป้าพอแล้วนะโอ้ยป้าหยิบให้เขาชิ้นหนึ่งสิป้าสงสารว่ะ ป้า หยิบให้เขาชิ้นหนึ่ง อยู่ตรงนู้นในกระเป๋าอ่ะไปไปอ่ะเขาไปนั่งรอแล้วน่ะ เอาเล็กๆพอ
นั่งรอแล้ว
ไม่ มันหมดแล้วนั้นเศษเอาถุงในกระเป๋า อันนั้นเศษมันแล้วโอ้โห มา เดี๋ยวแม่นอนแล้วแม่ง่วง รอดีๆรอดีๆ
นั่งลง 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 รอรอรอ รอตรงนี้ก่อน นี่นั่งรอ นั่งรอก่อนรอก่อนนิ่ง นิ่งก่อน ดูสวยๆ กินขนมก็ทำทุกอย่าง รักได้ไหมรักได้ไหมรักก่อนรักก่อน
รักป้ายังไง
รักก่อนรักก่อนรักไปยังไงรักก่อนนี่เร็ว เอารักก่อนรักก่อน ไม่สนใจเลย นั่งลง นั่งลง ค่อย เคี้ยวด้วยสิ
เออไปเลย
บัว
ไปเข้ามาขึ้นมานอนเร็ว มาขึ้นมานอนกับแม่มาหมดแล้วป้าไปอาบน้ำ ไปเร็วๆเร็วๆมาอึ๊บอึ๊บขึ้นมา พาเพลิน พาเพลินหมดแล้วมาเข้าที่อึ๊บ ไม่ต้องไปมองแล้ว มา เข้ามานอน มาเร็วๆเร็วมานอนด้วยกัน มา มาเข้าที่นอนซะ ไม่ต้องไปมองถุงขนม